กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อ่ะมาพบกับผมอีกแล้วพี่ๆบอย พระรองนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สองร้อยสิบสอง นะพี่ๆอ่า อี พี ที่ สองร้อยสิบสอง บอย พระรองก็อยู่กับพี่ๆมา สองร้อยสิบสอง อี พี แล้วนะ นี่ช่องทางการติดต่อหลักแล้ว ติดต่อหลักนะครับ พี่ๆดูถูกใจองค์ไหนนะครับ ดูชอบ อ่านี่นะครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด หก สี่ เก้า สาม สอง นะครับ ช่องทางการติดต่อหลักนะ อ่าอยากให้ดูสวยดูชอบดูถูกใจนะ พี่ๆค่อยเอาไปนะครับ อ่าวันนี้จะมีเรื่องมาแจ้งพี่ๆนะครับ วันนี้ก็บอย พระรองก็จะแจ้งว่า บอย พระรองจะแยกค่าส่งออกมาเป็น ออกมาต่างหากเลยนะพี่ๆอ่าจะแยกออกมาเลยนะครับ จะเป็นค่าส่งแบบเหมาๆปกตินะพี่ๆมันจะเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ผมจะแยกออกมาให้มันชัดเจนไปเลยนะไม่ต้องไปรวมส่ง แล้วก็มาหักทีหลังนะครับบางทีผมก็ลืมหักออกให้ อย่างเงี้ยมันจะเป็นคุณพี่คุณน้าคุณอาจะเสียเปรียบนะครับ บางทีผมก็ลืมนะครับ อ่าจากนี้จะได้ชัดเจนจะได้รู้ไปเลยว่าเรามีค่าส่งอยู่แล้วแค่ห้าสิบบาทนะครับ อ่าเพราะบอยบอย พระรองจัดส่งเป็นของไปรษณีย์ไทยนะพี่ๆอ่าเป็นไปรษณีย์ไทยนะครับ อ่าตามนี้นะพี่ๆอ่าผมจะแยกค่าส่งออกไปต่างหากเลย แล้วก็ ราคาพระก็ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะครับ ดูสวยดูชอบดูถูกใจค่อยเอาไป อ่าก็ประมาณนี้นะครับ มาใครไม่ทันหลวงพ่อบุญมีผมมามีมาให้อีกสององค์ นี่หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอสมอคอนนะพี่ๆลพบุรี อ่านี่ดูเหรียญนี้พี่ๆนี่โอ้โห เนี่ยพี่ๆเอาไปส่องนะส่องชินตานะอย่างเงี้ยเดินซื้อเองได้สบายนะพี่ๆนี่มีภูมิคุ้มกันได้เลยนะครับ ขอบตัด ดูง่ายๆ อ่านี่หลวงพ่อบุญมีเป็นเหรียญรูปหัวใจนะ นี่อ่า องค์ที่สองหลวงพ่อบุญมีเหมือนกันอันนี้เป็นปีสามหนึ่งนะพี่ๆนี่อันนี้เป็นปีสามหนึ่ง สภาพหิ่งๆเลย ปีสามหนึ่ง นี่วัดเขาสมอคอน อ่าใครไม่ทันใครเห็นก่อน อี พี นี้ก็เอาไปนะครับ เอาไปหนึ่งศูนย์ศูนย์ อ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยถ้าปกติผมเปิดก็จะเปิดหนึ่งห้าศูนย์ใช่ไหม อ่า อี พี นี้หัก ไม่มีค่าส่งมีเอ้ยค่าส่งหักแยกออกไปแล้ว ราคาพระก็จะเหลือแค่หนึ่งศูนย์ศูนย์นี่ ร้อยเดียว อ่าเนี่ยร้อยเดียว ลองดูนะ แล้วก็ได้รุ่นประสบการณ์มาอีกหนึ่งองค์ หลังๆเริ่มจะหายากแล้วนะ เพราะนิยมนะในกลุ่มในในกลุ่มมีคือการ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน ทุกวันนะเดี๋ยวนี้รุ่นนี้ นี่ได้มาไม่แพง อ่าได้มาไม่แพงก็จะบวกนิดเดียว เป็นรุ่นเสาห้าคูณพันล้านนะพี่ๆนี่เสาห้าคูณพันล้านเนื้อรุ่นนี้เป็นเอกลักษณ์มาก นี่จะออกเป็นโซนน้ำมันน้ำมันนะครับ น้ำมันแก่มวลสารบางองค์นี่มีมวลสารกระจุกอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะนี่เหมือนพวก ผงตะไบผงผงแร่กระจุกอยู่ตรงเนี้ย นี่องค์นี้เดิมๆเลย องค์นี้เดิมๆเลย อ่านี่นะใครชอบหรือว่าใครรู้จัก เนี่ยรุ่นประสบการณ์ล่าสุดเลยที่ออกข่าวช่องเจ็ดอะประสบอุบัติเหตุ ทั้งรถมีแต่พระองค์นี้องค์เดียวรุ่นนี้เลย เอาไปร้อยเดียว นี่ร้อยเดียวนะ หนึ่งร้อยบาทอ่าลองดู แล้วก็จะมีชุดผ้าเหรียญย่อยๆชุด ชุดนี้จะ ดูชอบค่อยเอาไปแล้วกันนะพี่ๆมันย่อยจัดนะครับ อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธ คอน้ำเต้านะครับหลังพปลปีหนึ่งเจ็ด นี่ในหลวงเสด็จตัดหวายลูกนิมิตนะวัดหนองกวดจังหวัดตราด ไม่ค่อยเจอนะเหรียญจากจังหวัดตราด รู้จักแต่หลวงปู่บัวนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญกระไหลเก่านะกระไหลเหมือนกระไหลเปียกทองนะพี่ๆนี่ อ่านี่ข้างหลังเป็นพปล ปีหนึ่งเจ็ด อ่าใครอยากได้ไปศึกษาใครอยากได้ไปส่อง ลองดูพี่ๆอ่ะเหรียญนี้บอยพระรองเอาห้าสิบนะพี่ๆ เอาห้าสิบบาทนะครับ อ่านี่ถูกใจถูกราคาเอาไปพี่ๆอ่าเหรียญพระพุทธสวยๆเลยปีหนึ่งเจ็ด ห้าสิบ ต่อไปอันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ย สวยจัง หลวงปู่สวง หลวงปู่สวงพี่ๆวัดถ้ำพรหมสวัสดิ์สกลนครนะครับ อ่าหลวงปู่สวงที่ไหนเอ่ยมีใครรู้จักหลวงปู่ไหม นี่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 ปีห้าห้า อ่าใครรู้จักหลวงปู่ค่อยเอาไปแล้วกันนะ นี่บอยพระรองก็ไม่รู้จักนะครับได้มาสวยดี เอาไปห้าสิบแล้วกันอ่าเผื่อใครรู้จักนะเผื่อผ้าบ้านใคร สกลนครนะครับวัดท่าวังหินฉลองพระอุโบสถ ข้างหน้าเป็นหลวงปู่สวง อ่านว่าอะไรอะวรสุทโธใช่ไหมวรสุทโธอ่าวัดลพบุรี แต่ข้างหลังเป็นสกลนครใครรู้จัก เอาไปห้าสิบ สวยดีก็เลยเก็บซีนไว้นะครับ อ่าสวยดี ต่อมาเป็นเหรียญนี้เหรียญพระเจ้าทันใจสายเหนือบ้าง นี่สวยดีเหมือนกันนะครับ นี่พระเจ้าทันใจรุ่นสามพี่ๆข้างหลังเป็นครูบาพิน ปีห้าหกนะเสียดายไม่มีกล่องนะครับ มีกล่องขายได้แพงนะครับ ปีห้าหกเป็นเหรียญรุ่นสามนะพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นสาม พระเจ้าทันใจ ผิวสวยมาก อ่าใครรู้จักใครรู้จักพี่ๆใครรู้จักเอาไปแล้วกันนะ นี่ใครรู้จักเอาไปแล้วกันเอาห้าสิบบาทเหมือนกัน อ่าเอาห้าสิบบาทแล้วกัน นี่เห็นเขาลงขายกันหลายร้อยอยู่นะบางคนขายได้หลายร้อยนะพี่ๆนี่ ไม่รู้บล็อกไหนนะ อันนี้เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหัก สร้างโดยอาจารย์สนาม นะ ที่ระลึกสร้างอุโบสถวัด กองโคพิชัยอุตรดิตถ์อ่าใครรู้จัก น่าจะปีห้ากว่านะเอาไปห้าสิบ เหรียญพญาพิชัยดาบหักอ่า เผื่อ เจอคนพื้นที่นะครับ เอาไปห้าสิบแล้วกัน นี่ผิวสวยๆเลย อ่าห้าสิบบาท มาเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โกงธนู โอ้โห ฟอร์ม ปีห้าสองนะถ้าเป็นปีหนึ่งเก้านะสภาพนี้นะ แชมเปี้ยนเลยอันนี้เป็นปีห้าสองนะพี่พี่ หลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนูต่อโค้ดนะ นี่ปีห้าสอง สวยมาก อ่าใครรู้จักนะหลวงพ่อพิงค์ <laughs> น่าจะคนรู้จักกันทั่วประเทศแล้วมั้งหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนูท่านเป็นเกจิยุคเก่านะพี่พี่ เกจิยุคเก่าของ ของลพบุรี สองสี่กว่าสองสี่เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว เอาไปห้าสิบบาท โอ้โหถูกมากเอาไปพี่พี่สภาพนี้ ห้าสิบบาท อันนี้น่าจะเหรียญหลวงปู่สวงนะ เนี่ย น่าจะเนื้ออัปปาก้านะอัปปาก้าหรือเนื้อเงินวะเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ตีเป็นอัปปาก้าแล้วกัน นี่ปีห้าแปดนะพี่พี่บ้าน บ้านจบกสุรินทร์นะครับบ้านจบกสุรินทร์นะครับ บารมีออยเตียบารมีให้ทานครับ ออยเตียก็คือน่าจะเป็นภาษา ภาษาถิ่นภาษาเขมรแหละ นี่อักขระ นะใครรู้จัก เอาไปห้าสิบพี่ๆนี่รุ่นหนึ่งห้าสิบ ห้าสิบครับ พระเหรียญน่าจะไล่หมดละเหรียญสุดท้าย อันนี้เป็นเหรียญเมตตาหลวงพ่อทิพย์ หลวงพ่อทิพย์ วัดโพธิ์ทองเนี่ยออกวัดอันนี้ออกวัดที่ออกวัดมวกใต้ปีห้าเจ็ดไม่ทันหลวงพ่อนะพี่พี่ ทันทันหรือเปล่าวะเนี่ยไม่ไม่น่าทันนะอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วกัน นี่เป็นทองแดงผิวไฟ อ่าไม่น่าจะทันนะหลวงพ่อทิพย์วัดโพธิ์ทองเพราะเหรียญ ที่นิยมของท่านก็จะเป็นปีหนึ่งกว่า อันนี้เป็นเหรียญเมตตา อ่าเผื่อใครรู้จักหลวงปู่นะครับท่านก็ดังอยู่นะหลวงพ่อทิพย์นะครับ เอาไปห้าสิบ พี่ๆนี่ห้าสิบ คัดมาให้สวยๆเลยนะครับพระเหรียญวันนี้ อ่าอาจจะมีทันบ้างไม่ทันบ้างอาจจะมีรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะครับ อ่าเผื่อคุณน้าคุณอาท่านไหนสนใจองค์ไหน อ่า โอเคพระเหรียญไปแล้ว อันนี้จะเป็นพระกล่องมั่ง อ่ามีเซียนแปะวัดศาลเจ้า รุ่นมหาสิทธิโชคผมมีมาสี่องค์ อ่ามีมาสี่องค์เอาองค์ละห้าสิบนะพี่ๆอันนี้ ลงยาน้ำเงินนะ หมายเลข หนึ่งแปดหนึ่งนี่มหาสิทธิโชค เซียนแปะลงสีนะพี่ๆดูถูกใจองค์ไหนก็จำหมายเลขไว้ก็ได้นะ หนึ่งแปดหนึ่งนะนี่ หนึ่งแปดหนึ่ง อ่าจมูกยังสวยพี่ๆจมูกดีอยู่ครับ อ่าหนึ่งแปดหนึ่งบอยพอลองเอากล่องละหกสิบบาทนะพี่ๆเนี่ยเอากล่องละหกสิบบาทเป็นเหรียญ จระเข้นะอันนี้ไม่ใช่มังกรนะพี่ๆอ่าเผื่อใครรู้จักนะครับเป็นจระเข้นะ นี่เอาหนึ่งห้าศูนย์ไม่ค่อยเจอนะ เอ้ยไม่ใช่เอาหนึ่งห้าศูนย์เอาหกสิบ เอาหกสิบ อ่าอันนี้อันนี้ก็อีกองค์หนึ่งเนื้อเดียวกันนะอันนี้เป็นหมายเลขยี่สิบเก้า อ่านี่อันนี้หมายเลขยี่สิบเก้า เผื่อใครอยากบูชาอากงนะครับอากงแปะลงสีนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ย โอ้โหสวยนะพี่ๆเข้มขลังดีนะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อชนวนไหมเนี่ย อันนี้หมายเลขเก้าสิบนะ นี่นะครับหมายเลขเก้าสิบนะ มหาสิทธิโชค ลงยานะครับลงยาเสื้อ ท่านเป็นฆราวาสนะพี่ๆอากงแปะลงสีท่านเป็นฆราวาสนะบอยพระรองก็นับถือมากนะ แต่ก่อนไม่เคยนับถือฆราวาสเลยพี่ๆจนมาเรามาเจออาแปะนี่แหละมาเจออากงนี่แหละโอ้โหองค์นี้ อืมอยากเก็บไว้เลย อยากเก็บไว้เลยอันนี้หมายเลขสองด้วยโอ้โห ทั้งสวยทั้งเลขดีนะครับ อ่ะไม่เป็นไรไม่มีใครเอาเดี๋ยวค่อยเก็บไว้นะครับ หกสิบบาทพี่ๆสวย สวยสวย อ่าหกสิบบาทนะ ต่อมา นี่ งานสาย สายอาจารย์อะไรนะ อาจารย์อะไรนะสร้างสายพี่ป๋องไหมหรือว่าสายอะไร นี่เป็นรูปหล่อนะรูปหล่อหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับไม่ใช่รูปหล่อนะรูปเหมือนปั๊ม รูปเหมือนปั๊มนะพี่ๆรูปหล่อก็จะได้ใช้วิธีการเทหล่อนะ ไอ้ยาสวยไหมพี่ๆนี่เล็บมือคมชัดเลย เล็บเท้าคมชัด รอยปั๊มนะครับกระแทกนะครับ อ่าก็มีลานนะมีลานใต้ฐาน เกิดจากการปั๊มนี่แหละพี่ๆอ่านี่นะ อ่านี่นะนี่นะมีเลข หนึ่งสี่ห้าหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งมีลานตรงนี้นะพี่ๆแจ้งพี่ๆก่อนครับตรงฐานเห็นไหม ตรงฐานเห็นไหมลาน เกิดจากการปั๊มนี่แหละเพราะเป็นผ้าปั๊มนะครับ น่าจะเป็นเนื้อชนวนนะเนี่ยพวกเนื้อแข็งๆแบบเนี้ย อ่านี่แต่โดยรวมถือว่าสวยเลยพี่ๆสวยคมชัดเลย อ่ะเปิดให้ก่อนแล้วกันเอาไปร้อยยี่สิบ เอาไปร้อยยี่สิบ พร้อมกล่องร้อยยี่สิบนะ เผื่อพี่ๆปิดหลายหลายรายการมันจะได้ไม่งงนะพี่ๆอ่าอย่างเงี้ยถ้าปิดรายการเดียวก็ร้อยยี่บวกห้าสิบค่าส่งครับถ้าปิดรายการถ้ามีค่าส่งอยู่แล้วก็ ร้อยยี่ตรงนี้ เข้าใจง่ายๆนะพี่ๆอันนี้เป็นหลวงปู่บุญมา อ่าหลวงปู่บุญมามาปีหกสี่ โอ้โห มังกรคู่ ลงยากี่สีเนี่ยหนึ่งสองสามสีน่าจะห้าหกสีเลยเนี่ยพี่ๆยังสวยอ่ะ อย่าบอกนะเลขเบิ้ลจริงๆด้วย เอาสิ นี่ จมูกแตกนิดนึงนะจมูกถูซีนเหมือนถูซีนอ่ะพี่ๆนี่ไม่ได้ยุบนะ อ่าเหมือนถูซีนเฉยๆ โอ้ยมังกรคู่ อลังการจริงๆหมายเลขเจ็ดเจ็ด เอาไปแปดสิบบาทพี่พี่ เอาแปดสิบบาท เหรียญนี้เอาแปดสิบบาทนะ สวยดี เนี่ยสวยหลวงปู่บุญมาสวยดี ปราจีนบุรีนะเผื่อพี่ๆยังไม่รู้จักนะเผื่อมีบางท่านไม่รู้จักโอ้องค์นี้ก็สวยนะ องค์นี้หมายเลขอะไรหมายเลขแปดสอง นี้น่าจะเนื้อชนวนนะ นี่เนื้อชนวนแน่นอนอย่างนี้นะครับ อ่าเนื้อชนวนเมื่อกี้ก็ไหลอันนี้เป็นชนวนนะพี่ๆน้ำเงินแดง โอ้มีแต่องค์สวยๆอะหลวงปู่บุญมา อันนี้จมูกร้อยเลยนะครับ อ่า โอ้โห อ่าเอาองค์ละ เอาองค์ละเจ็ดสิบเท่ากันนั่นแหละอ่ะเจ็ดสิบองค์ละเจ็ดสิบนะพี่พี่ องค์ละเจ็ดสิบบาทหลวงปู่บุญมาชอบเนื้อไหนชอบองค์ไหนก็เอาแล้วกัน อ่านี่องค์ละเจ็ดสิบบาทนะ หลวงปู่บุญมา มา ชึบ ดวงเศรษฐีรุ่นสองพี่พี่
หมดเกลี้ยง
หลวงพ่อรวยปลุกเสกนะนี่
วันนี้กินหมดเลย
มา นี่ใครอยากได้ เป็นเหรียญดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะพี่พี่ เหรียญรุ่นนี้อยากจะบอกว่าบอยพระรองเคยโดนมานะครับ เคยโดนไม่แท้มีเหรียญเกนะพี่พี่รุ่นนี้มีเกนะ อ่านี่โค้ดจำไปหน้าหลวงปู่ดีๆนะครับ จะมี ตะกันตรงนี้นิดนึงนะ อ่านี่ เป็นดวงเศรษฐีรุ่นสอง เป็นเนื้อโลหะ เขาตีเป็นรุ่นสองนะเขาเล่นเป็นรุ่นสองหลวงพ่อรวยปลุกเสกพี่พี่ อ่านี่นะ ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสก นี่มีกลุ่มเล่นหากันชัดเจนพี่ๆรุ่นนี้นะครับเช่าได้นี่รุ่นนี้เก็บได้เช่าได้นะครับ หมุนเงินทองดีเฮงนะครับ อ่า ใครรู้จักหรือว่าใครชอบพี่ๆใครรู้จักหรือว่าใครชอบนะครับ เอาไปสองศูนย์ศูนย์นี่นะสองศูนย์ศูนย์นะ อ่านี่สองศูนย์ศูนย์ลองดูพี่ๆในกลุ่มแพงกว่านี้เยอะพี่ๆนี่ ได้มาไม่แพงก็เอาไม่แพงนะครับสองศูนย์ศูนย์ ลองดู ไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ เอาที่เราชอบเอาที่เราไหวเอาที่เราถูกใจนะ อันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัว เจ้าสัวหลวงปู่อิ่ม เนี่ยยังดูไม่ขาดเลย ดู จะแรงไปไหนนะครับแต่ก่อน เนี่ยเขาเขียนไว้นอหนูอะ ผมดูแล้วไม่ใช่นวะนะหรือว่านวะ เนี่ยดู ดูเป็นทองแดงเลยหมายเลขสองสองหกนะ เนี่ยขายเป็นทองแดงแล้วกันเพราะว่าเราดูเป็นทองแดงนะครับ จมูกสวยนะ หรือว่าเป็นนวะก็ไม่แน่ใจนะผมผมตีเป็นทองแดงแล้วกัน อ่าตีเป็นทองแดงแล้วกันไอเราก็ไม่แม่นเท่าไหร่นะพระ พระใหม่บางทีเนื้อมันคล้ายกันมาก <laughs> ต้องยอมรับนะอันไหนไม่ไม่แม่นก็คือไม่แม่นนะครับ อ่านี่สวยๆเลยวัดทุ่งนาใหม่ปีหกเจ็ดนะครับเจ้าสัวเจ้าสัวหลวงปู่อิ่ม อ่าใครชอบเอาไปหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอาไปร้อยเดียว นี่เอาไปร้อยเดียวพี่ๆร้อยเดียวเท่านั้นนะครับ อ่าหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับ เอาไปหนึ่งร้อย โอ้โห อ่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่จือปี ห้าแปดเป็นเหรียญยุคต้นๆเหมือนกันนะนี่ได้มา นี่ใคร ปีห้าแปดปีนี้หกแปดก็สิบปีแล้วนะพี่ๆเหรียญนี้นะครับหมายเลขสี่หกหก นี่ใครอยากได้วัตถุมงคลของหลวงปู่ยุค เหรียญยุคแรกๆเหมือนกันนะ เนี่ยปีห้าแปดชัดเจนเลย มงคลบารมีหกรอบ อ่านี่นะนี่นะให้ดูช้าๆจมูกแตกนิดนึง อ่านี่จมูกแตกนิดนึงโดยรวมผิวตึงสวยเลยนี่ต่อโค้ด นี่อ่านี่ หลวงปู่จือนะครับ อ่าใครชอบนะครับเพราะว่าเหรียญมันตั้งแต่สิบปีก่อนนะ ยังไม่แบบ เน้นลงยาเน้นอะไรมากนะครับตั้งแต่ปีห้ากว่า ก็จะเป็นเหรียญพื้นๆแบบนี้แหละ อ่าแต่ได้เป็นยุคแรกๆใครชอบ ใครชอบนะ เอาไป เอาไปหนึ่งห้าศูนย์แล้วกันพี่ๆอ่าเหรียญนี้เอาหนึ่งห้าศูนย์แล้วกัน อ่าลองดู ลองดูพี่ๆหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ อ่าสุดท้ายคู่นี้ ได้ของสวยมานี่เอาไว้ปิดท้ายไม่รู้ว่ามีมีใครชอบเหมือนบอย พระรองหรือเปล่า แต่ก่อนเช่ามา ไม่ได้เช่านานแล้วแต่ก่อนผมเช่ามาองค์ละสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยเลยนะพี่ๆ เนี่ยตอนเดินสนามใหม่ๆก็ขายได้นะขายได้สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ เป็นเหรียญ ที่ระลึกนะครับอายุครบแปดรอบ หลวงปู่ทิมเป็นเหรียญนาคปก เป็นปกแปดรอบบูชาครูนะครับ ร้อยสี่สิบสี่ปีชาตกาล หลวงปู่ทิมปีหกหก นี่ อ่านี่นะพี่ๆนี่นะ อันนี้จะเป็นโค้ด ตัวนะ นี่แต่ก่อนขายได้แพง สร้างน้อยนะพี่ๆสร้างน้อยมากถ้าเป็นเหรียญเนื้อเงินเหรียญพวกนั้นนะแพงเลย นี่ หนึ่งหกเจ็ดแปด โอ้หนึ่งหกแปด มีเลขเจ็ดมาขั้นนะครับถ้าหนึ่งหกแปดเลยนี่เลขแบบ เลขแพงอ่ะเลขหนึ่งหกแปดข้างหลังเป็นยันห้านะ นี่มีสองเอ้ยมีสององค์นะพี่ๆจำเลขนะหนึ่งหกเจ็ดแปดนะองค์นี้ มีกล่องทั้งคู่ อ่าออกเหรียญนี้จะออกแดงๆหน่อยนะผิวออกแดงๆเหมือน อันนั้นหน่อย เหรียญนี้จะออก อ่าโซนใกล้ๆกันแหละโอ้โหเหรียญนี้นะซีนเดิมไหมเนี่ย อ๋อน่าจะแกะมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยดีกว่าอ่านี่ให้ดูชัดๆไปเลย อ่าจมูกโด่ง อ่านี่โค้ดชัดดี ข้างหลังเป็นยันห้าเหมือนกัน อันนี้หมายเลขหนึ่งหกสองสาม อ่าเลขไล่ๆกันเลย เนี่ยมีมาสององค์อ่ะพี่ๆจำเลขเอานะหนึ่งหกแปด หนึ่งหกเจ็ดแปดกับหนึ่งหกสองสาม เนี่ย ใครชอบเอาเหรียญละ เอาเท่าไหร่ดีอ่ะ เอาเหรียญละสามร้อยแล้วกัน อ่าเอาเหรียญละสามร้อยแล้วกันพี่ๆลองดูนะครับเผื่อใครชอบเผื่อใครรู้จักนะครับ นี่แต่ก่อนขายได้สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ วันนี้เอาสามร้อยแล้วกัน นี่เหรียญนาคปกแปดรอบวัดละหารไร่ ร้อย ร้อยสี่สิบสี่ปีชาตกาล อ่าโอเคพี่ๆไล่ครบแล้วนะ ถูกใจรายการไหนเหมือนเดิม โทรมา หรือว่าทักมาได้พี่ๆทักมาทางไลน์โทรมาก็ได้นะครับ มีทั้ง ไลน์ทั้งโทรเน้นโทรเน้นไลน์โอเค ก็ขอบพระคุณทุกการติดตามนะพี่ๆแล้วก็คำชี้แนะคำ ติชมคำไอแนะนำข้อมูลต่างๆนะครับ ทั้งคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านเลยนะครับที่โทรมาหาบอยพระรองนะครับที่โทรมาพูดคุยกันก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับ อี พี นี้ไล่ครบแล้วบอยพระรองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ